สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อ่าเจสสิก้านะคะก็จะหัดทำหัดทำอะไรลูก
I don't know.
I don't know ได้ ไง
Like that? And then just put it in.
อือฮึไข่ชุบ ขนมปังชุบไข่นะคะมันร้อนยังอะลูก
You said to put it in.
ยังไม่ร้อนเท่าไหร่เลยนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ร้อนก่อน ใส่ไปอีกก็ได้อ่ะใส่ไปเลย พอก่อนลูกพอก่อนพอก่อน
Really?
อืม
You do four?
โอเคเอาอีกอันหนึ่งก็ได้ ให้เจสสิก้าหัดทำนะ
Dirty though, serious.
Yeah, I know it's too ugly. อ่ะพลิกพลิกพลิก turn over turn over แปลว่ากลับด้านนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นภาษาอีสานก็แปลว่าพลิก ปิดไว้ดีกว่ามันเสียงดัง มันอยากไหล อยากไหลเนี่ยภาษาอีสานนะคะท่านผู้ชมเสียงดังนะคะหนวกหู อยากไหล อยากไหล <laughs> เสียงอะไรกัน
Wait, is that the right way? Yeah.
หัดทำนะ เดี๋ยวไปอยู่อพาร์ตเมนต์หอพักเจสสิก้าเอาล้างมือก่อนลูก เช็ดมือก่อน
Why?
เปียกมือเปียกหรือเปล่าน่ะ
I just washed them.
Yeah เดี๋ยวมันกระเด็นใส่น้ำมันมันจะกระเด็นใส่ตา Clean you know yeah dry your hand.
Dry them?
You know why? When the uh, water go to oil, they they เขาเรียกกระเด็นภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร They pop in your
Explode. Yeah, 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 no, okay.
eye you know อืมไฟมันอ่อนไปหรือเปล่า ไม่ทันใจแม่ แม่ใช้ไฟแรงๆเลย
Why don't you do that then?
หืม
Why don't you do it quickly then?
เอาแม่กลัวเทศกาลทำไหม
Mm, I will.
เห็นไหมมันเกือบไหม้แล้วนะ
Well, you didn't tell me to flip it over.
เอาก็ keep turn over keep
You didn't say so.
เอา ต้องมีเทคนิคนะ เห็นไหมนะ
Why is it so hot over there?
เพราะว่ามัน อ่า มันเป็นอย่างนี้แหละ
Is that done then?
ให้มันสุกทั้งทั้งสองข้างก่อน เดี๋ยวแม่จะไปหาจานมาให้ Turn over keep turn over ตัวไหนสุกก็มาวางนี่
Is that side cooked?
ถ้ามันเหลืองทั้งสองข้างก็ ก็คลุก
Is that cooked then?
คลุกแล้วมั้ง ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าถ้ามันไม่คลุกมันก็ไม่อร่อยนะ ถ้ามันคลุกคลุก ง่ายไหม
Mm,
Easy ก่อนนะ
I guess.
ตัวมือเจสสิก้า
Oh, why is it so foamy?
เอาก็มัน bread มันก็โฟมสิ ทำไปด้วยเล่นไปด้วย เอาทำง่ายไหม อย่าให้เวลาตักอย่าให้น้ำมันขึ้นมาเยอะนะลูก
Okay. Oh yeah, oops.
เห็นไหมน่ะ
<laughs> Is that one cooked?
อืม เปิดไฟหน่อยมองไม่เห็นหู เปิดไฟตรงนั้นน่ะ ตรงนี้นี่ข้างหัวนี่
Well, this one.
เย่เออ
Oh.
เอาแล้วมันมันจะไหม้ นี่แหละเสร็จแล้ว พอยัง
What do you mean? I have like
ฉันต้องเปลี่ยนน้ำมันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเราทอดไข่เนี่ยน้ำมันจะเหลือง น้ำมันเหลืองแล้วดิฉันจะเปลี่ยนน้ำมันใหม่ แล้วแต่นะคะ บางคนก็ไม่เปลี่ยนนะคะแต่ดิฉันเปลี่ยนโอเคยัง
I don't know.
ใส่ไปเลยมันร้อนอยู่แล้วแล้วนะตรงนี้มันร้อนอยู่แล้วรีบใส่รีบใส่เจสสิก้าใช้ไข่สองฟองนะคะแล้วก็ใส่รสดีไปนิดหน่อยนะคะบางคนก็ถ้าเราไม่มีรสดีเราก็ใส่น้ำปลาหรือว่าซอสได้นะคะรีบใส่ลูกแล้วก็รีบกลับ
I'm running out of egg.
อืมแค่นั้นแหละไม่ต้องเอาหมดแค่นั้นแหละหมดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ จะแค่ใช้ไข่ไปสองฟองส่วน
Should I just do the rest of them?
เออถ้ามันเหลืออันนึงก็ใช้ให้มันหมดเอารีบกลับข้างนี้มันจะจะมีที่วางอยู่บ่
Yes, we can do one more.
มันจะไหม้หรือเปล่าข้างเนี้ย
No, it's fine.
เอาน้ำมันใส่อีกหน่อยสิถ้ามันเยอะขนาดนั้น
Mm, you got it. Oh.
โอ้สกัดพี่ป่ากับพี่ป่าเอากลับกลับกลับ turn over
Ah, that's so.
จะกลายเป็นทำครั้งแรกนะคะอันนี้เดี๋ยวเรารีบกลับตัวไหนที่เอาลงก่อนกลับก่อนก็
I know I am. I did the ones at the front first.
โอเคดูหน้าคนทำหน่อยสิ
It's just for some reason, like the ones over here, like cook quicker.
ต้องให้มันคุกนะถ้าไม่คุกมันก็จะมี เอก
Yes, I know. See?
เนี่ย
Why is it so hot in that corner? Am I just not?
ไม่เอาไฟขึ้นไม่เอาไฟแรงผ่อนไฟก่อนเห็นไหมถ้าแม่ทำแม่ <laughs> ไม่ใช่ไฟแรง
Okay.
รีบกลับกลับ turn over keep turn over because they
One second.
my melt quick you know I mean my burn quick.
Just that side.
ตัวไหนที่ยังไม่สุกข้างไหนไม่สุกก็กลับลงไปให้มันโดน
I know, they're all on the right side.
ให้มันโดนน้ำมันตรงนี้มาหน่อยตรงที่มีออยล์นะถึงจะสุกกดลงไปก็ได้ลูกเออนะกดลงไปมันก็โฟมขึ้นมา กลัวไหมเด้ตอนนั้นไหม้แล้วนะไหม้แล้วค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหม้แน่ๆไหม้แน่ๆ
Be quiet.
You see the little hurry hurry my
No, I don't care.
get burn.
No.
สุกแล้วมั้งแม่วะ
Well, all of them.
อืม ถูกแล้วล่ะ มันจะไหม้แล้วนะ อืม ถิ่มอึถิ่มอึ เสร็จแล้ว ให้มันวางตรงกระดาษทิชชู่หน่อยมันจะได้ซับน้ำมันออกไป
Okay.
เอากรอบๆล่ะ มีอะไรขั้นฉีบอ่ะ
I don't know.
อืมไปเปิดร้านขายนะ <laughs> จานมันอยู่ตรงนั้นเหรอ
Yeah.
ปิดไฟ
Um, okay.
เอากระทะออกจากตรงนั้นมันร้อน
Hmm?
เอาเอา move pan over here move pan here
Where, there?
เออ
There?
Move here
Okay. How do I get this one?
ก็หยิบเอามา แม่ เช็ด
Ah, it's hot there.
แม่เช็ดทุกวันอยู่นะ
I'll fry it quickly.
กลัวเชื้อโรคมันไม่ตายเหรอ
Yeah.
โอเคทาดา แมทธิว เจสสิก้า cooking
They're all mine.
เจสสิก้า cooking อ่า ไข่ ไข่ชุบ ขนมปังชุบไข่ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ง่ายๆนะคะเป็นอาหารง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ by น้องเจสสิก้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็มาดูฝีมือการทำกับข้าวของเจสสิก้า
Yeah.
เจสสิก้าบอกว่าจะกินคนเดียวหมดเลย
Matthew can have four.
เหรอ say say bye bye ท่านผู้ชมก่อน
Yeah.
แค่นี้สวัสดีค่ะด้วย
Bye. สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามาดู
ที่เข้ามาดู
bye bye
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บมัว
Mwah.